สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของ พระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะ มานำเสนอมารีวิวแล้วก็มาแบ่งปันนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ก็พามาชมเหรียญยอดบารมีนะครับ รุ่นยอดบารมีของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ เพิ่งออกมาปี 67 นี้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่สวยนะผมว่าเป็นเหรียญที่สวยแล้วก็ราคาก็จับต้องได้นะครับ และสิ่งสำคัญก็คือ มี ข้อดีหลายๆอย่างเนาะที่ผมได้ทำคลิปไปแล้ว 15 ความพิเศษของเหรียญรุ่นยอดบารมี แต่วันนี้ผมไปได้อีกหนึ่งเนื้อมา ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อที่ หายากนะครับ ก็คือเป็นรายการที่ 18 เหรียญหล่อมหาชนวนมวลสารวัดท่าสะแบงนะบางคนอาจจะสงสัยวัดท่าสะแบงหลวงปู่ มหาศิลาอยู่ที่นั่นไม่ใช่นะครับ เป็นวัดของพระอาจารย์ต้อมนะครับ เป็นวัดของพระอาจารย์ต้อมเนาะวัดท่าสะแบง ซึ่งก็ใกล้เคียงกันเนาะไม่ไกลกันมากระหว่างร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์นะครับสองวัดนี้ หลวงปู่นั้นจะอยู่ที่ธรรมอุทยานนะครับ ช่วงทุกวันนี้นะครับจะอยู่ธรรมอุทยาน ของหลวงปู่เอกนะครับอยู่ที่กาฬสินธุ์แต่วัดท่าสะแบงเนี่ย จะเป็นวัดของพระอาจารย์ต้อมก็คือเป็นอีกหนึ่งเกจิที่มีชื่อเสียงเหมือนกันนั่นเองพูดง่ายๆนะครับเขาก็ ผู้สร้างนั่นก็คือไปขอนะครับไปขอวัตถุมงคลมวลสารของวัดท่าสะแบงเพื่อที่จะมาทำเป็นเหรียญรุ่นนี้ของหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเนื้อเนาะเป็นอีกหนึ่งเนื้อนี่นะครับ ซึ่งใบรายการก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ มีหลายรายการหลายเนื้อเลยนะครับ แต่ของวัดท่าสะแบงนะครับ วัดของท่าสะแบงจะอยู่รายการนี้นะครับนี่เป็นรายการที่ 18 นะครับ ก็คือเนื้อหล่อมหาชนวนมวลสารวัดท่าสะแบงสร้าง 999 องค์แจกถาดด้วยนะครับ หมายถึงว่าน่าจะแจกวันปลุกเสกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจนะข้อมูลของวัดตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ก็คือพอดีได้เนื้อนี้มาก็เลยอยากเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันโอ้โหนะเป็น เหรียญนะครับบล็อกโบราณห่วงเชื่อมงานแกะมือสดนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ใช้พระพรหมนะครับเป็นพระพรหมนี่นะครับนี่มวลสารวัตถุมงคลมวลสารที่ผู้สร้างนะครับก็คือเสียโบแล้วก็เจ๊ปัดนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับ เสียโบแล้วก็เจ๊ปัดด้วยนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ต้อมนะครับนี่ครับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ ก็เป็น พระเกจิที่ถือว่ามี ความโดดเด่นของวัตถุมงคลมวลสารนี่นะครับมอบวัตถุมงคลมวลสารให้ผู้สร้างเอามาสร้างเนื้อนี้โดยเฉพาะนะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ นี่ก็เป็นตอนที่ขออนุญาตหลวงปู่เนาะอันนี้ครับเป็นพระพรหมนะครับที่ใช้ปลุกเสกนะครับมีพิธีแบบโบราณก่อนนะครับพิธีของพรหมต่างๆนะครับทำเป็นหอ16 ชั้นต่างๆอันนี้ผมก็ทำคลิป อธิบายรายละเอียดนะครับของรุ่นนี้ไปแล้ววันนี้จึงอยากพามาชมนะครับเพราะคิดว่าเนื้อนี่น่าจะ หามายากแล้วแหละนะครับก็คงน่าจะเอามาทำยากแล้วก็มีอีกหนึ่งเนื้อด้วยนะครับก็ขออนุญาตมีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับสำหรับวัตถุมงคลมวลสารของวัดท่าสะแบงครับ นะครับรุ่นนี้ก็ พามาชม เหรียญนะครับข้อมูลคลิปนี้จะไม่เน้นข้อมูลเยอะนะครับแต่ก็ไปประมาณ3 นาทีแล้ว นะครับนี่นะครับกล่องรุ่นนี้นะจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังก็จะมี เขาเรียกว่ารายการของเนื้อไว้นะครับวันนี้เหลือ2-3 เหรียญนะครับก็เลย เดี๋ยวเอามาให้ชมอีกเหรียญหนึ่งแล้วกันนะครับนี่จริงๆมี3แต่องค์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะณเวลาที่ทำคลิปนะเดี๋ยวองค์นี้จะให้ดูเนาะอันนี้จะเป็นชุดที่พี่เขาเอาไป2 องค์เลยนะครับนะ เก็บได้อย่างนั้นก็เป็นลูกค้าเดิมครับนี่ก็คือ นี่ครับมหาชนวนมวลสารวัดท่าสะแบงนะครับรายการที่18แล้วก็จะมีชุดอุปถัมภ์ที่พี่เขาเอาไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าแล้วอันนี้จะเป็นเนื้อทั่วไปนะเป็นรายการที่11ก็คือ มหาชนวน ทองแดงกระไหลทองคำโบราณนะเดี๋ยวเราดูของ ตรงชื่อคลิปก่อนเนาะก็คือนี่มวลสารวัดท่าสะแบง นี่นะครับโอ้โหรุ่นนี้แบบโบราณนะพี่นะให้ดูแบบอีกครั้งหนึ่งครับแบบโบราณก็คือ จะมีใบ บูชานี่ใบบูชาแบบโบราณนะครับอันนี้ให้ดูเลย นี่ของแท้ต้องมีใบตัวนี้นะครับมีตราประทับของวัดด้วยนะครับออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ มีหมายเลขนะครับแต่ละใบก็จะมีหมายเลขกำกับไว้ ด้านหลังก็จะเป็น เรื่องของการบูชาเรื่องของคาถาต่างๆนะครับว่าเราจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับในการขอเนาะ ใครชอบขอหรือว่าบูชาก่อนออกจากบ้านอะไรต่างๆเนาะก็ ทำพิธีตามคำแนะนำของเขาได้นี่คือ ซีลยังเดิมๆเลย <laughs> นี่ถุงซีลแบบนี้จะยังเดิมๆเลยนะครับ เหรียญจะไม่หนามากนะครับตัวนี้ ขออนุญาตซูมนะครับโอ้โหนะ มวลสารวัดท่าสะแบงนะอันนี้นะครับ มหาชนวนมวลสารวัดท่าสะแบงโอ้โหสีจะออกแบบ โทนน้ำตาลแดงเนาะ โทนน้ำตาลแดงนะครับห่วงตัวนี้จะเป็นห่วงที่เขาเอาเหรียญของ เกจิทั่วประเทศนะครับตัวห่วงนะครับตัวห่วงมวลสารจะคนละส่วนนะ ตัวห่วงนี้จะเอามวลสารของพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศมาหลอมแล้วก็ค่อยมาทำเป็นห่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวเหรียญตัวนี้จะเป็นมวลสารของวัดท่าสะแบงเป็นหลักนะครับโอ้โหสวยเลยนะ ผมบอกเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้สวยมากนะครับอันนี้ถุงซีลยังเดิมๆเลยนะก็ขออนุญาตเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ โอ้โหด้านหลังตอกนะพี่นะ พิเศษนำฤกษ์นะครับโอ้โห นะองค์นี้243ด้วยนะครับเลขสวยเลยนะเกือบเรียงนะ234อันนี้243อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับไม่ต้องทักมานะครับ องค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับเป็นลูกค้าเดิมที่ เคยเช่าหากันนะครับพี่เขาเก็บโอ้สายหลักเลยนะ อยู่นนทบุรีเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะ เป็นช่างอยู่ที่นนทบุรีนะครับโอ้โหตอกพิเศษตอกน้ำฤกษ์อีกนะครับ นะองค์นี้นะครับตอกพิเศษตอกน้ำฤกษ์อีก สวยๆถุงซีลยังเดิมๆ ครับถุงซีลยังเดิมเลยนะครับ รุ่นนี้ยังไม่เห็นนะครับเก๊ในตลาดณปัจจุบันแต่อนาคตก็ไม่แน่นะ ไม่แน่นะอันนี้ก็คือถือว่าเป็น ไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับสำหรับมวลสารวัดท่าสะแบงแต่พอดีพี่เขาเอาไป2องค์เนาะก็เลยน่าจะมาทำคลิปด้วยกันเลยนะครับอันนี้ก็จะมีใบบูชาเหมือนกันจะมีหมายเลขคนละหมายเลขนะอันนี้เป็นชุด กรรมการอุปถัมภ์นะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็น นะครับนี่นะครับโอ้โหนะอันนี้เนื้อสำริดหน้ากากนะ หน้ากากเงินหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ครับ เนื้อสำริดหน้ากากเงินนะครับ ห่วงก็จะเป็นมวลสารเหมือนเมื่อกี้นะครับก็คือใช้มวลสารของเกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับ โอ้โหนะสวยๆนะพี่นะดูเส้นเสี้ยนต่างๆครับโอ้สวยงามนะรุ่นนี้นะครับ ก็มีหลากหลายเนื้อนะครับให้เช่าบูชาผมก็ ทยอยเอามานะแต่ช่วงหลังจะสู้ราคาไม่ค่อยได้แล้วนะครับราคาค่อนข้างขยับอันนี้จะเป็นชุดกรรมการอุปถัมภ์นะครับก็จะต่อโค้ดนะครับนี่ ต่อโค้ดอุปถัมภ์อีกนะครับ นะนี่ครับอุปถัมภ์แล้วก็936นะชุดนี้ก็หลายคนก็เอาไปนะครับ นะชุดเลขนี้ก็มีอีกเจ้าหนึ่งเนาะที่เอาไปนะครับสวยๆนะครับ นะรุ่นนี้ถือว่าเป็นพรหมรุ่นแรกถุงซีลก็ยังเดิมๆนะองค์นี้นะครับ ดูองค์ที่ยังไม่มีเจ้าของบ้าง <laughs> สององค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็เลยอยากเอามาทำคลิปไว้วันนี้เพราะว่าเสียดายเนาะไม่รู้ว่าจะได้มาอีกไหมนะครับหายากมากอันนี้น่าจะเป็นเนื้อที่ล่างๆลงมานะครับ เป็นเนื้อ มหาชนวนทองแดงกระไหลทองคำโบราณทองคำคนจนเลยนะ อันนี้นะครับสีออกทองเลยนะโอ้โห ตรงรูปภาพที่ผมเอาขึ้นช่องอาจจะไม่สวยเท่านี้นะครับเพราะว่ามันถ่ายยากนะครับถ้าสีทองทองนะอันนี้ถ้าสีออกทองทองเลยนะพี่นะ นี่ครับสีจะออกทองทองห่วงก็จะเป็นห่วง ตัวนี้ห่วงเป็นเนื้อเดียวกันเลยเนาะกับห่วงเนาะนี่ถุงซีลก็ยังเดิมนะองค์นี้ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่นะครับโค้ดก็จะแต่ละเนื้อเท่าที่ผ่านมือมานะครับโค้ดของแต่ละเนื้อก็จะแตกต่างกันไปนี่โค้ดด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปอันนี้เหมือนเขาเรียกอะไรเนาะนี่ นะครับนี่โค้ดตัวนี้นะครับ นะครับตัวจะต่อหมายเลขด้านล่างนะครับอันนี้นะครับก็ยังถุงซีลเดิมๆเหมือนกันนะครับ ยังมีนะใครสนใจเช่าบูชาได้นะครับองค์นี้ยังไม่มีเจ้าของณวันที่ผมทำคลิปนะ 16 พฤษภานะครับวันนี้นะครับหวยออกนะครับ <laughs> เผื่อใครโชคดีบ้างนะครับวันนี้ 16 พฤษภาวันที่ผมทำคลิปนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญรุ่นสวยๆเนาะเผื่อใครยังไม่มีเผื่อใครอยากเก็บนะครับรุ่นนี้นะครับยอดบารมีนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับแต่เสียดายเนาะองค์ที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือมวลสารวัดท่าสะแบงนี้องค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับวันนี้ก็เอาเหรียญสวยๆนะช่วงนี้อาจจะมีเวลาน้อยนะพี่เนาะการอัปเดตพระก็อาจจะช้านิดนึงนะครับเนื่องจากภารกิจหน้าที่การงานนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ทักมาได้นะครับแต่ว่าถ้าตอบก็คงเป็นช่วงว่างเนาะคงเป็นช่วงว่างส่วนมากก็เป็นเพื่อพักเที่ยงกับช่วงเย็นนะครับเป็นหลักนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาเช่าบูชาด้วยนะครับแล้วก็ติดตามดูคลิปต่างๆของช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับขอพี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ